ที่เมืองทะเลทรายแห่งหนึ่ง เมืองนี้เป็นคุกที่คุมขังของผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้ต้องสาป ผู้ต้องสาปคือคนที่เกิดมาพร้อมกับพลังต้องสาปที่สามารถควบคุม monster ได้ ในสมัยก่อนพลังนี้สามารถควบคุมได้แค่ปศุสัตว์เท่านั้น แต่ก็มีใครบางคนที่นำพลังนี้มาใช้ควบคุม monster เพื่อทำสงครามและฆ่าชีวิตคนไปมากมาย จนทำให้คนอื่นๆที่มีพลังนี้ต้องถูกเกลียดและถูกตีตราไปด้วย ซึ่งเด็กผมขาวก็ถูกเลี้ยงมาในสถานที่แห่งนี้พร้อมกับเพื่อนๆในฐานะทาส ซึ่งทุกคนก็ถูกปฏิบัติเหมือนกับสัตว์เลี้ยง อาหารที่กินก็มีแค่ขนมปังก้อนเล็กๆเท่านั้น และถ้าเผลอไปสบตาผู้เป็นนายเข้าก็จะถูกทุบตีทันที ถ้าพูดโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะถูกทุบตีเช่นเดียวกัน และไม่รู้ว่าเป็นเพราะพลังต้องสาปหรือว่าอะไร เด็กผมขาวก็ได้รับความสามารถในการอ่านใจคนได้ ทุกคนที่รู้แบบนั้นก็ยิ่งรังเกียจเด็กผมขาวขึ้นไปอีก แต่ถึงแม้ว่าเด็กผมขาวจะถูกกระทำมากแค่ไหนเขาก็ไม่คิดที่จะเอาคืนเลย เพราะเขารู้ว่าการถูกกระทำเป็นยังไง เขาเลยไม่อยากจะทำสิ่งนั้นกับคนอื่น อยู่มาวันหนึ่งผู้ที่เป็นนายได้บอก เจ้าจงนำ monster ตัวนี้ไปช่วยเหลืออาณาจักรอาณาจักรหนึ่งซะ หากทำเช่นนั้นแล้วเผ่าปีศาจก็จะได้ทำประโยชน์ให้มนุษย์ไม่สิ จะได้ทำประโยชน์ให้แก่อาณาจักร เด็กผมขาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ เพราะเขาอยากจะทำประโยชน์ให้คนอื่นมาโดยตลอด เขานั้นอยากเป็นที่ต้องการของผู้คน ผู้เป็นนายก็บอกอีกว่า หากยอมทำตาม คนอื่นๆ ก็จะไม่ถูกทุบตีอีกต่อไป แต่หากไม่ยอมทำตามแล้วก็จะถูกทุบตีตามเดิม ซึ่งครั้งนี้เด็กผมขาวไม่สามารถอ่านใจผู้เป็นนายได้ เพราะสิ่งที่ผู้เป็นนายสวมอยู่มันสามารถป้องกันการอ่านใจได้ แต่ที่ผ่านมาผู้เป็นนายไม่เคยผิดสัญญาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เด็กผมขาวเลยยอมเชื่อใจและพา monster ออกมาส่ง แต่หลังจากที่เวทมนต์พรางตัวถูกทำลาย การควบคุม monster ก็ได้ถูกปลดออกไปด้วย เด็กผมขาวก็พยายามที่จะควบคุม monster อีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลและได้ถูก monster โจมตี แต่ก่อนที่จะถูก monster จัดการ เด็กผมขาวก็ได้ขอโทษเพื่อนทุกคนที่เขาไม่อาจทำภารกิจให้สำเร็จจนอาจจะทำให้ทุกคนลำบาก แต่เพียงเท่านี้เขาก็จะได้ตายแล้ว ตั้งแต่เกิดมาเขาก็ถูกกระทำมาโดยตลอด แต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายใครแม้แต่ครั้งเดียว หากชาติหน้ามีจริงเขาขอเกิดใหม่ และไม่ถูกทุบตีมากนัก อย่างน้อยก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้บ้าง แล้วก็ขอกินสิ่งที่อร่อยอร่อยสักครั้งก็พอ แต่ก่อนที่เด็กผมขาวจะถูกโจมตีโนก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ซะก่อน เด็กผมขาวที่เห็นแบบนั้น ก็แปลกใจว่าจะมาช่วยเขาไว้ทำไม เจ้ามังกรกบทมิฬที่เห็นว่าไม่สามารถทำอะไรโนได้ จึงได้ทำการพ่นพิษใส่ ซึ่งพิษนั้นก็รุนแรงเป็นอย่างมาก โนที่โดนไปแค่นิดเดียวก็ถึงกับเลือดไหลออกหูออกตา เด็กผมขาวที่โดนพิษก็ได้สำลักเลือด โนที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้เวทมนต์ฮิวให้กับเด็กผมขาว เด็กผมขาวนั้นก็แปลกใจที่จู่ๆเลือดของเขาก็หยุดไหล ทางด้านเจ้ามังกรกบทมิฬก็ได้เข้ามาโจมตีโนแบบไม่ยั้ง โนนั้นก็ยื้อจนหมดแรงจนล้มลงไปนอนกับพื้น โนก็บอก ถ้าเป็นแบบนี้ดูท่าจะพอไหวแฮะ ย้อนกลับไปในตอนที่โนกลับมาจากการฝึกจากโรงเรียน 6 อาชีพ และเริ่มฝึกฝนด้วยตัวเอง วันหนึ่งโนได้เข้าไปหาของกินในป่า และได้เก็บวัตถุดิบมากมายกลับมาทำอาหาร และในคืนนั้นโนก็ได้ทำซุปผัก ซึ่งโนก็รู้ดีว่าวัตถุดิบบางอย่างที่เขาเก็บมานั้นมันกินไม่ได้ โนก็คิด หากเขากินของมีพิษเข้าไป อย่างมากก็คงจะแค่ปวดท้องนิดหน่อยเท่านั้น แต่ทว่าสิ่งที่โนกินเข้าไปนั้นมันมีพิษร้ายแรงจนอาจทำให้ตายได้ โนนั้นก็ปวดท้องแบบสุดๆ อีกทั้งก็ยังมีเลือดกระอักออกมา โนที่ใกล้จะตายก็ได้ใช้โลฮิวรักษาตัวเอง ในตอนเช้า โนที่อาการไม่ค่อยจะดี ก็ได้ไปเปิดตำราดูว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปมันคืออะไร จนโนก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปนั้น ก็คือเห็ดมังกรพินาศที่มีพิษร้ายแรง ซึ่งแม่ก็เคยเตือนโนว่าห้ามกินเห็ดนี้โดยเด็ดขาด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่มีเวลาให้พัก เพราะตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องฝึกซ้อมแล้ว โนได้ออกไปฝึกซ้อมทั้งที่ร่างกายของเขายังไม่หายดี จนร่างกายได้รับบาดเจ็บหนัก แต่ถึงอย่างนั้นโนก็พยายามใช้โลฮิวในการรักษาตัวเอง พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าร่างกายของเขาหายกลับมาเป็นปกติแล้ว จากนั้นโนก็ได้ออกไปหาเก็บวัตถุดิบเพื่อมาทำเป็นอาหารอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขาก็ไม่คิดที่จะเก็บเจ้าเห็ดนั่นมากินอีกแล้ว แต่แล้วในตอนนั้นก็มีงูพิษร้ายแรงมากัดเข้าที่ก้นของโน โนที่ตกใจก็ได้ทุบงูจนตายและล้มฟุบไปทันที ผ่านไปไม่นานโนก็ได้รู้สึกตัว และได้นำงูกลับไปที่บ้านเพื่อทำเป็นอาหารเย็น และหลังจากที่ได้กินงูเข้าไปมันนั้นก็อร่อยแบบสุดๆ ในวันต่อมาโนก็ได้ออกไปล่างู และนำงูมากัดที่แขน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพิษของงูจะกระจายไปได้น้อยกว่าครั้งก่อน โนที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจ บางทีการทำแบบนี้อาจจะทำให้เขาได้ skill ใหม่ก็เป็นได้ หลังจากนั้นโนก็เริ่มกินสิ่งที่มีพิษ สัตว์ตัวไหนที่มีพิษร้ายแรง โนก็ได้จับมาต้มกินจนหมด ไม่เว้นแม้แต่เห็นพิษที่กินไปก่อนหน้านี้ แม้ว่าบางครั้งจะเจ็บปวดจนล้มฟุบไปบ้าง แต่ผ่านไปไม่นานเขาก็เพียงแค่สำรอกเลือดออกมาเท่านั้น มันนั้นไม่ได้ร้ายแรงเหมือนแต่ก่อน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ได้ skill ใหม่อยู่ดี ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน โนที่นอนไปได้สักพักก็ได้ลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โนที่เคยกินสัตว์มีพิษไปมากมายก็คิด บางทีเจ้ากบนี่อาจจะอร่อยก็เป็นได้ ในตอนนั้นเจ้ามังกรกบทมิฬก็ได้โจมตีใส่โน แต่โนก็สามารถหลบได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่โนกระอักเลือดออกมา นั่นก็เป็นเพราะร่างกายของเขาถอนพิษไม่ทัน แต่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว อีกทั้งเด็กผมขาวก็ยังปลอดภัยดีอยู่ โนที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับเจ้ามังกรกบทมิฬอีกครั้ง และไม่ว่าเจ้ามังกรกบทมิฬจะโจมตีโนอีกสักกี่ครั้ง โนก็สามารถ parry เอาไว้ได้หมดทุกครั้ง เด็กผมขาวที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ สามารถต่อสู้กับ monster ระดับนี้ด้วยตัวคนเดียวได้ ในตอนนั้นเจ้ามังกรกบทมิฬที่เห็นว่าไม่สามารถทำอะไรโนได้ ก็ได้ชาร์จพิษเพื่อที่จะโจมตีปิดฉากโน โนที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันที นี่คงจะเป็นการโจมตีชี้เป็นชี้ตายของเจ้านี่สินะ และก่อนที่เจ้ามังกรกบทมิฬจะพ่นพิษออกมาโนก็ได้ใช้ skill parry ใส่ที่ปากของเจ้ามังกรกบทมิฬทำให้ไม่สามารถพ่นพิษได้ นั่นก็เลยทำให้เจ้ามังกรกบทมิฬตัวแตกตายในที่สุด หลังจากที่จัดการกับเจ้ามังกรกบทมิฬได้แล้ว โนนั้นก็หนักใจ ไม่คิดเลยว่าจะมีกบยักษ์อันตรายแบบนี้อยู่นอกเมืองด้วย จากนั้นโนก็ได้เดินเข้าไปถามเด็กผมขาวว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เด็กผมขาวก็ไม่ได้ตอบอะไร โนก็ถามว่ามาที่นี่ด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นหรอ เด็กผมขาวก็บอกเปล่าเลย เจ้า monster ตัวนั้นเขาเป็นคนพามาเอง เพราะสัญญาเอาไว้ว่าจะพาไปที่เมือง โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าซีด นี่คิดจะเอากบผิดตัวนี้ไปส่งที่เมืองอย่างนั้นหรอ เจ้ากบนี่คงจะเป็นสินค้าอย่างแน่นอน คงจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารสินะ การที่ร้านจะรักษาสิ่งที่มีชีวิตเอาไว้ เพื่อความสดใหม่ของสินค้ามันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา โนนั้นก็คิดหนัก นี่เราเผลอไปทำลายสินค้าที่มีค่าเข้าซะแล้วสิ บางทีเจ้ากบนี่อาจจะถูกเลี้ยงในฟาร์มเพื่อใช้เป็นอาหารก็ได้ โนที่คิดได้แบบนั้นก็รีบขอโทษเด็กผมขาว ที่เขาเผลอไปทำลายสินค้าที่สำคัญนั้นไป แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะชดใช้ค่าเสียหายให้เอง แน่นอนว่าเขาไม่มีเงินมากหรอก น่าจะใช้เวลาน่าดูเลยล่ะ แต่เด็กผมขาวก็บอกไม่ต้องหรอก โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม จะดีอย่างนั้นหรอ ว่าแต่ทำไมถึงได้พา monster อันตรายแบบนี้มาด้วยตัวคนเดียวได้ระเนี่ย เด็กผมขาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ลังเลที่จะตอบคำถามของโน แต่เด็กผมขาวก็ได้บอกว่าเขามีพลังที่สามารถควบคุม monster ได้ พอพูดจบเด็กผมขาวก็กลัวว่าโนจะทำร้ายเขา แต่โนที่ได้ยินแบบนั้นกลับตื่นเต้นแบบสุดๆ ตัวแค่นี้แต่กลับมีพลังมากขนาดนั้นเนี่ยนะ พลังที่สามารถควบคุม monster ได้อย่างนั้นหรอ นี่มันเป็นพรสวรรค์ที่ฟ้าประทานให้เลยนี่นา โลกนี้มันยังมีอะไรแบบนี้ด้วยสินะเนี่ย เด็กผมขาวก็บอก เขานั้นมีพลังแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว โนที่รู้แบบนั้นก็ยิ่งชื่นชมเด็กผมขาวขึ้นไปอีก แต่แล้วเด็กผมขาวก็ได้บอกว่าตัวเขาเป็นเผ่าปีศาจ เผ่าปีศาจทุกคนนั้นมีพลังแบบนี้หมดทุกคนเลย โนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ เผ่าปีศาจงั้นหรอ เป็นเผ่าที่ทุกคนมีพลังแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาสินะ โนนั้นก็คิด ถ้าหากเรามีพลังแบบนี้บ้างจะเป็นยังไงกันนะ คงจะให้สัตว์มาทำฟาร์มช่วย ใช้นกในการส่งจดหมาย อยู่ในป่าตอนกลางคืน ก็ไม่ต้องกลัวถูก monster โจมตี ช่างเป็นพลังที่สะดวกสบายและสุดยอดจริง ๆ เด็กผมขาวที่เห็นท่าทีของโนก็ถาม ไม่กลัวเขาที่เป็นเผ่าปีศาจอย่างนั้นหรอ พอทุกคนพอรู้ว่าเขาเป็นเผ่าปีศาจก็ต่างเกลียดและกลัวพลังนี้ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกในโลกนี้มีคนอยู่มากมาย จะมีคนเกลียดหรือชอบเราก็ไม่แปลก ดังนั้นอย่าไปคิดมากเลยนะไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนพลังนั้น ก็เป็นพลังที่มีประโยชน์นะ เด็กผมขาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับร้องไห้ ตัวของผมจะมีใครต้องการจริง ๆ อย่างนั้นหรอ โนนั้นก็ตอบรับ โนก็คิด เด็กคนนี้ช่างมีพรสวรรค์ที่แตกต่างจากตัวของเรา แต่ทำไมถึงได้ด้อยค่าตัวเองมากขนาดนี้ ในตอนนั้นลีนกับอิเนสก็ได้วิ่งมาหาโน ลีนก็ถามโนว่าเป็นอะไรไหม โนก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร ถึงแม้จะไม่ค่อยน่าภูมิใจสักเท่าไหร่ แต่ร่างกายของฉันนั้นทนพิษได้ดีมากเลยล่ะ ลีนที่เห็นแบบนั้นก็คิด จะบ้าหรอพิษเมื่อกี้มันร้ายแรงมากเลยนะ มันนั้นเป็นไอพิษไม่ผิดแน่ ไอพิษคือสุดยอดพิษที่กลืนกินได้แม้กระทั่งพื้นดิน หากโดนการโจมตีแบบนั้นเข้าไปจังๆ ไม่มีทางที่จะเป็นปกติได้เลย แต่การที่อาจารย์โนไม่เป็นอะไรเลยนั้น มันมีคำอธิบายแค่อย่างเดียว หากเป็นไปตามที่อาจารย์ไซผู้ที่มีสมญานามว่ารักษาศักดิ์สิทธิ์เคยพูดเอาไว้ มันนั้นมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าไอศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งไอศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่เกิดจากร่างกายและจิตใจ ที่ทุ่มเทเหมือนกับนักบุญ ไอศักดิ์สิทธิ์จะชำระล้างทุกสิ่งที่สัมผัส มันคือจุดสูงสุดของการฝึกฝนที่เกินกว่าปกติ ขนาดอาจารย์ไซกว่าที่จะมีไอศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องใช้เวลาถึง 40 ปี แล้วอาจารย์โนฝึกฝนแบบไหนกันเนี่ย ในตอนนั้นโนก็บอกให้ลีนรักษาให้กับเด็กผมขาว ลีนที่เห็นรูปร่างของเด็กผมขาวก็ถาม เด็กคนนี้เป็นเผ่าปีศาจอย่างนั้นหรอคะ โนก็ตอบรับ ลีนนั้นก็คิดในใจ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังจะให้รักษาเนี่ยนะ ลีนก็ถามโน นี่อาจารย์ต้องการที่จะทำอะไรกันแน่คะ โนก็บอกว่าเขาอยากจะให้เด็กคนนี้ขึ้นรถมาไปด้วย ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกอะไรกัน จะให้เผ่าพันธุ์ที่อันตรายที่หลายอาณาจักรแนะนำให้กำจัดนั่งรถไปด้วยอย่างนั้นหรอ โนก็บอก พอดีเด็กคนนี้ได้รับงานให้พาเจ้ามอนเตอร์ตัวนี้เข้าไปในเมือง แต่ตอนนี้เจ้ามอนเตอร์ก็ได้ตายไปแล้ว ลีนกับอิเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอะไรนะ จะพาเจ้ามังกรกบทมิฬตัวนี้เข้าไปในเมืองงั้นหรอ โนก็ถามว่าแต่ใครจ้างวานมาอย่างนั้นหรอ เด็กผมขาวก็บอกว่าเขาไม่รู้ชื่อ เพราะเขาไม่เคยบอกชื่อให้รู้ พวกผมถูกเลี้ยงมาแบบนั้น อิเนสก็สังเกตเด็กผมขาว และรู้ว่าการแต่งตัวแบบนี้ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะเป็นทาสสินะ ถ้าทางข่าวลือที่ว่าอาณาจักรหนึ่งเลี้ยงเผ่าปีศาจเอาไว้เพื่อใช้งานจะเป็นเรื่องจริง อิเนสก็ถามเด็กผมขาวว่าจำทางกลับได้ไหม เด็กผมขาวก็บอกเขาจำไม่ได้ พอดีระหว่างทางเขาถูกปิดตามา โนก็บอก เด็กคนนี้ไม่มีสถานที่ให้กลับไป อย่างน้อยเขาก็อยากจะส่งเด็กคนนี้ไปที่เมืองถัดไปก่อน ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสมเพชตัวเอง นี่ตัวของเรามัวมองอะไรอยู่กัน ท่านพ่อเคยบอกอยู่เสมอว่าอย่าได้เชื่อข่าวลือ แต่ตรงเชื่อสายตาของตนเอง แต่ตัวของเรานั้นกลับสนแต่ข่าวลือ และไม่สังเกตเห็นสิ่งตรงหน้าที่เด็กคนนี้กำลังหวาดกลัว และไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย โนก็ได้ถามชื่อของเด็กผมขาว เด็กผมขาวก็บอก ผมมีชื่อว่าโรโรครับ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเป็นชื่อที่ดีนะ จากนั้นลีนก็ได้ขอร้องอิเนสว่าให้พาเด็กคนนี้ขึ้นรถมาไปด้วยอีกคน แต่อิเนสก็บอก ถึงแม้ว่าท่านลีนจะขอร้องก็เถอะ แต่เรื่องนั้นดูจะไม่ได้ เพราะสถานที่ที่เรากำลังจะไปคือศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์มิดเลอร์ที่เป็นอริกับเผ่าปีศาจ และถึงแม้ว่าเราจะเอาโรโรไปฝากไว้ที่หมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งผลก็คงไม่ต่างกัน ในตอนนั้นเองก็มีเสียงชายปริศนาพูดขึ้นมาว่าน่าแปลกจัง คิดว่าเจ้านั่นจะตายไปแล้วซะอีกนะ
そいつ、もうとっくに死んでる頃だと思ってたんだがな。